สำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมที่ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบยังไม่ได้มีในส่วนของสกิน พี เก้าสิบ นะครับเออนี่จากกลกายพันธุ์นะครับผมก็สวยเลยแล้วก็มาพร้อมไอซ์บอลนะครับผมมารูปแบบตู้สุ่มแปดทีนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นไปสุ่มกันดูนะครับผมว่ามันหมดสกี่เพชรนะครับผมสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับนี่จกสองบวกระยะหนึ่งนะครับลดความลดความจุแมกกาซีนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาในรูปแบบกิจกรรมเดียวกันหมดเลยนะครับแปดทีการตีนะครับผมมีทั้งไอวอลมีสกิน พี เก้าสิบ แล้วก็มีสกินอื่นอีกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมอีกรอบหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับคลิปนี้พี่ขอสักห้าสิบไลค์เหมือนเดิมนะครับผมถ้าน้องๆพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป let's go โอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมเยลซีดีเกมเมอร์นะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีในส่วนของสกิน พี เก้าสิบ นะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มไปลุ้นกันดูนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆคนใดที่แบบยังไม่มีในส่วนของเพจสุ่มนะครับก็สามารถไปเติมได้ที่เพจ Easy Card ได้เลยนะครับผมเติมเงินผ่าน Mail Pass หรือว่าเติมเงินผ่าน ยู ไอ ดี นะครับผมมีสองรูปแบบนะครับสามารถไปเติมได้ผ่านทั้งสองรูปแบบนี้เลยนะครับผมแล้วแต่น้องๆสะดวกช่องทางไหนนะครับนี่ Mail Pass หรือว่า ยู ไอ ดี นะครับผมสะดวกสุดๆนะครับผมแล้วก็เร็วจัดๆเลยเติมเนาะอุ้ย ก็ลองไปเติมกันดูนะครับ รับไปก่อน กินพรีกาซูนี่ นี่แล้วก็มีชุดผู้หญิงด้วยนะครับไม่รู้เป็นชุดอะไรเนาะ ก็มีไอวอลไอวอลก็จะประมาณนี้เอ้ยตอนแรกพี่นึกว่าแบบมันมีเอฟเฟกต์แบบจิตๆแต่มันทำแบบทื่อๆเลยอะ ถ้ามีเอฟเฟกต์นี่คือสวยเลยนะ ก็ไอเอ่อกล่อง เอาเป็นสองชิ้นอย่าลืมเอาเอ่อเอาเป็นสองชิ้นนี้ออกตามพี่ได้เลยนะ ออกตามพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเอาอันนี้ก่อนเออ นี่วันนี้นะพี่กระสุน สวยไหมสวยสวยโมเดลมันคล้ายๆครับจากคนเลยนะ เอาสองชิ้นนี้ออกนะครับผม ต่อไปหมดนี่ก็ประมาณนี้ตามนี้เลยนะครับผมครั้งแรกเก้าเพชรนะครับขอคิดก่อนเก้าเพชรบวกสิบเก้าเพชรนะครับผมบวกสี่สิบเก้าบวกเก้าเก้าบวกร้อยเก้าเก้าแล้วก็ บวก อู้ สามสี่เก้าเลย บวกสี่เก้าเก้าแล้วก็หกเก้าเก้าเป็นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองอู้แพงจัดรอบนี้คือแพงจัด แต่คือเออคือถ้าพี่ได้ในส่วนของสกินก่อนพี่จะไม่เอาในส่วนของชิ้นอื่นเลยนะถ้าแบบสมมติมีชุดกับนี้เอานี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนนะครับผมไปเอาเพชร เพราะแบบเป้าหมายของพี่วันนี้ก็คือ เฮ้ย พี่คือแบบยังพูดไม่จบเลยครับ ข้าวเพชร โอเคจบ คลิปสั้นอีกแล้ว คลิปสั้นอีกแล้ว เอาตามพี่คุณดูถือว่าโชคดีเอาตามพี่ พี่ใช้อยู่ก็ damage สองอัตราการยิงพี่เจ้าเกาะ เดี๋ยว
Time to slice and dice.
เฮ้ย เวอร์ คือแบบ คือพี่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองนะครับผมว่าถ้าเอาถ้าพี่ได้ในส่วนของ ชุดก่อน เอ้ยได้ในส่วนของ skin นี้ก่อนพี่ก็จะไปเอาชุดสมมติมันจะเหลือสองชิ้นนี้ไง แต่ปุ๊บทีเดียวได้เลยเก้าเพชรโอเค เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปยิงให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะไปเล่นให้ดูนะครับผม โอเคพี่เก้าศูนย์มันเป็นอะไรบ้างวะพี่เก้าศูนย์อะ คือแบบเล่นไอ FiveM นานไงนะครับผมเลยหาปุ่มปิดเมาส์ไม่เจอ ไม่รู้ตัวไหนแหละไม่เล่นนาน ปิดท้องก่อน ปิดหลังก่อน เล็งได้ด้วยนะนี่ ซองปะ มอน ต้นหน่อยยับยับเลยอ่ะ สวย มันติดพิษอะเมื่อกี้ มันหัวจัดไปเล่นนานเล่นแต่ FiveM อ่ะช่วงนี้อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เท่ปะ skin เท่นะ โอเค เดี๋ยวนะ ระยะไกลอยู่นะ พี เก้าศูนย์ เอ เอฟ จี อ่ะ ระยะนี้คือกี่เมตรอ่ะ ยี่สิบเมตรหรอหรือว่าสี่สิบวะไม่ใช่สี่สิบด้านหลัง ไกลอยู่นะสี่สิบเมตร เอ เอฟ จี ถ้าเล็งนี่มันจะเพิ่มอีกไกลปะ ไม่รู้ว่าหกสิบเมตรถึงหรือเปล่านะ มันกี่นาทีหกสิบห้าเลย ถึงปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน สวย skin ชอบชอบ skin มันนะครับผมมันแบบจากกลกลไกไงนะครับผม คุ้มจัดเลยคลิปนี้อ่ะไม่คิดว่าจะคุ้มขนาดนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลา ไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ
Time to slice and dice.
คุ้มนะครับผมลองไปเติมดู